สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL ครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับรายงานอัปเดตครับที่ตั้งเวทีครับสาวน้อยที่จอดรถบัสว่าเขาจอดไสเนาะพี่น้องเนาะเวทีสิอยู่จังใดมาจังใดครับ วัดป่าบ้านนาเยียครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ครับทีมบรับมานอนกำลังจะตั้งเวทีแล้วครับผม กำลังจะตั้งเวทีแล้ว
ของพี่บูก็กินเมื่อคืนนี้
วัดป่าบ้านนาเยียโลกจะกินหลายมันสิจอยเลย
เมื่อคืนเล่นอยู่ไหน จ่อยเหรอ
โอ้กินหลายมันจอยเลย อันนี้ตำแหลกครับพี่น้อง ตำแหลกตำแหลกตำแหลก
ไก่เนาะออกจากนี้ไปศรีสะเกษ
มันไกลบ่บ้านข่อยอยู่ยโส
ไม่ไกลไม่ไกล
อิหยังป๋า
ซองเบิ่งครับ ซองให้น้ำลายไหลให้มันเกิดกะกิเลส ให้มันเกิดกิเลสให้มันเกิดความอยากครับ
มาแล้วจ้า
โอ้อันนี้ครับหวานๆเย็นๆขายแก้วละจักบาทเนี่ย
20 30จ้า
20นั่นละกำลังพูดดีขายให้หมอลำเนาะ
จ้า
ขายดี
30 กับแก้วถังแล้วจ้า
โอ้แก้วถังเลย
จ้า
แก้วถังจะ25ซะ
กินนะครับแม่ละ5 บาท
โอ้ลูกชิ้นก็มาแล้ว5 บาทอีก
ห้าทุกอย่างครับ
ห้าทุกอย่างนี่ยังเป็นได้กินครับว่า5 บาท
ห้าทุกอย่างทุกรายการ
โอ้
เรื่องทอดครับ
หมอลำก็บ่ค่อยมีเงินหรอกครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับสถานที่ตั้งเวทีครับ สถานที่เพิ่นก็เป็นลานปูนนะ ลานปูนตั้งเวทีก็ โอ้ก็ถือว่าคับแคบอยู่เลยเนาะ
ครับผมพื้นที่จำกัด
เออเพิ่นถือจำกัดอยู่
เป็นพื้นที่จำกัด
โอ้เพิ่นมีอ้อมสังกะสีบ่หรืองานฟรี
อ้อมครับ
อ้อมหมายถึงว่า
มาเก็บค่าบัตร
เก็บเข้าบริเวณวัดเอากำแพงวัดเลยเหรอหรือยังไงหรือมีสังกะสีล้อมหมด สังกะสีอ้อมหมดเนาะอ้อมหมดเลยนะฮะ
อ้อมหมดเลยครับ
ครับเพราะไทยไม่ค่อยแข็งแรงครับมันอยู่เพราะ
อ้อมหมดเลยครับ
ผมอยู่นาเยีย
อ้อมหมด
เออพี่น้องครับ บรรยากาศร้อนๆครับอบอ้าวในจักหน่อย บรรยากาศอบอ้าวร้อนๆเนาะโอ้สำคัญแต่ว่าเป็นไข่นี่ล่ะพี่น้องเลย
ค่ะขายน้ำอะไรเย็นๆนะคะ
เสือบขี้มูกอยู่เกิดเกิดอยู่นี่ก็ได้ เสือบขี้มูกอยู่เกิดเกิดอยู่ก็ได้บัตรเท่าใดมื้อแลงฮู้บ่แม่ค้า แม่ค้าบัตรจักบาทมื้อแลงครับ
60 บาทครับ
ฮะ
60 บาท
ชัวร์บ่
ก็กรรมการพูดว่า60ครับเพราะว่า
เพราะว่าผมออกช่อง YouTube แล้วเด้นี่
มันอำเภอนาเยียราคาเดียวกันหมดครับ
โอ
มี
้
วัดบ้านแล้วก็บอกครับ60 วัดป่านาเจริญ 60วัดนี้ก็ต้อง60ครับเพราะว่าราคาเดียวกัน
แม่น ครับ เดี๋ยวกันวัดน่าเจริญคณะใดมา
เพชรลำเพื่อนครับ
พอกันอีกแล้ว
เพชรลำเพลินแล้ววัดอีกวัดหนึ่งล่ะ
วัดหนึ่งมันเป็น เขาเอิ้นปฐม
โอ้ปฐมบันเทิงศิลป์มื้อนี้สาวน้อย
อือ
มือสาวหน่อย
สวัสดีปีใหม่
โอ้ยสาวน้อย60
สวัสดีครับ
บาทมันก็สุดยอดแค่นั้นแล
วัด้บ้านหรือวัดน่าเจริญ
ว ซ้ำเบิ่งฟรีหมดแล้วครับคันว่าสาวน้อย60 บาทเนี่ย
พอกันอยู่ใส่นะ
พ่ออยู่ไส อยู่ไสกับพ่อ
เอ้า
อยู่ไสกับพ่อ
คัน 50 บาทแห่งสิดีครับ
อยู่ใส่กับหอไว้ไหม ไปกูหองไง
อยู่ไสกับพ่อ
เออ
ดอกเนี่ยตั้งเวทีนี่60 บาทว่าซั่นบัตรมื้อแลงสุดยอดอีหลี
เพราะว่าสามคณะใหญ่นี่เพิ่
โอ
นจ้าง้มาแล้ว
10 บาทจะพ่อนั่งมาเลย
เพื่อให้ชาวบ้านนาเยียมีความสุข
โอ้เพิ่นมีความสุขเนาะ60 บาท
ที่ 60 บาทครับ
60 บาท
แน่นอนหลาย
ครับ
อันนี้เฮาคุยอยู่กับ
ชาวบ้านนาเยียมีความสุขครับ แรงนี่
ตอนได้นั่งหนามาซ่า
<laughs> สามวัดใหญ่ของอำเภอนาเยียเนี่ยเพิ่นเก็บบ่เกินนี่ครับบ่เกิน100 บาท
อันนี้เป็นสารวัตรผู้กำกับอยู่นี่
วัดที่น่ารักมากเลยตั้งแต่อยู่มานี่
ครับ
อยู่นานหรือยังนี่
สาวน้อยมาก
ผมมา3 เดือนกว่า
โอ้3 เดือนกว่า เพราะว่าผมมีพี่น้องอยู่นี่แต่มันเกษียณไปแล้วล่ะครับก็เลยสิถามหาพี่น้องซื่อๆดอก <laughs> เฒ่าเกียรติจากไอ้เราเป็นนายร้อยแล้วล่ะอยู่ในช่วงนะ
ผู้ใด
เดียว60 บาท
พี่น้องครับ
60 บาทนี่พี่เด็กครับได้ยิน
เกษียณไปแล้วครับ
เสียแล้ว
แน่นอนเด็ก
แม่นครับ
แต่ก่อนนี่เป็นเด็กขึ้นราคา60
ครับ
บาท
นาเยียนาเยีย
ก็ เพิ่นบ่ได้เอากำไรอยู่แล้วนะเพิ่นเอามาคืนทุนซื่อๆ ก็เลย
ก็ถือว่าบ่แพงครับ60 บาทราคามิตรภาพเลยแหละสำหรับ
มีแต่ภาพ
อีสานบ้านเฮาส่วนมากก็สิเป็น100 120สถานที่ที่เรามันคับแคบแฮง เนาะสถานที่มันคับแคบ
บ่นี่ถือว่ากว้างที่สุดในบรรดา2-3วัดที่ผ่านมาเด้นี่
โอ้ครับ
วัดนาเยียมันแคบกว่านี้เท่าโตเลย
วัดบ้าน
พี่ครับพี่ครับรถเข้ามาครับ
ครับ ไอ้ก็วัดป่านั่นวัดป่าอีกวัดนึงนี่ก็แคบกว่านี้ครับ
รถมาเด้อ
ครับผม
แคบกว่านี้
โอ้แสดงว่า3งานมานี่มีแต่คณะใหญ่ลงแล้ว
ขนาดใหญ่ครับอันนี้เป็นที่รู้กันว่า
อันนี้ใหญ่ที่ <laughs> อันนี้
สามคณะสามวัดใหญ่นี่
สามวัดใหญ่
จ้างคณะใหญ่มาส่ง
ครับ อันนี้ถือว่าปิดท้ายแถวแถบนี้เลยเนาะ
ปิดท้ายครับปิดท้าย
ปิดท้ายเป็นคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ครับปิดท้ายรายการ
ถือว่าปังเลยครับสาวน้อยได้สาวน้อยมาถือว่าปังที่สุดเลยครับ
รับรองว่าแน่นหมดแล้วมื้อแลงนี่
ครับบ่มีหม่องยืนบ่มีหม่องนั่งเลยครับมื้อแลง โอ้ดีใจนำ
เดี๋ยวผมไปหาเจ้าอาวาสก่อน
ดีใจกับผู้เพิ่นสิเบิ่งนำวันละ60 บาท นี่ครับพี่น้องครับเวทีเฮาชิดเลยครับน่าจะเป็นชิดกับศาลาเลยครับนี่ รถบัสกับบ่มีสิทธิ์เข้ามาจอดรถคอนวอยกับบ่มีสิทธิ์เข้ามาจอดครับ รถขั้วกับบ่มีสิทธิ์เข้ามาจอดคือกันจอดได้แต่รถตู้ <laughs> จอดได้แต่รถตู้กับรถพระครับอยู่นี่ครับ รถพระกับรถตู้อันเดียวกันครับรถเครื่องปั่นครับพี่น้องครับ อาจจะมีรถคดตูมครับเข้ามาอยู่ได้ครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม่องรถบัสจอดพี่น้องเอ้ยสุดยอดดีหม่องรถบัสจอดก็ได้ แดดเปรี้ยงๆพี่น้อง พี่ย่างมาทางพี้เด้อพี่น้อง พี่รถบัสจอดอยู่ในซอกในหลืบพี่น้องเอ้ย หมุนเข้ามาครับ หมุนป่าหมุนดงหมุน <laughs> ไม่มีอะไรที่รถบัสทีมงานสาวน้อยทำไม่ได้ หมุนเป็นหมุน พี่น้อง หมุนเป็นหมุน จักหมุนเข้ามาจังได๋ จักหมุนเข้ามาเฮ็ดหยังนี่แหละครับ จอดอยู่นี่สี่คันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แน่นอนหลาย เสิร์ฟๆ แวบๆ มาทางแม่ครัว บ่ได้ถ่ายแม่ครัวมานี่ โอ้ เดือดหลายเติบเลยเด้อครับ แม่ครัวเอาสาวสวย นี่ครับพี่น้อง จอดอยู่ที่สี่คันครับ เรียงแถวหน้ากระดานครับ มุดเข้ามาครับ ฮูแคบๆ นี่แหละครับ จีมเป็นจีมจอด เป็นจอดภายในวัดนะครับ แต่ว่าเป็นหลังเวที แต่ว่ามีเป็นอาคาร เป็นตึก เป็นศาลาขวางกั้นอยู่ ก็น่าที่จะจอดนี่แหละครับ พี่น้องครับ บ่หลับบ่นอน อาจารย์นักดนตรีตื่นแล้วบ่ บ่ายแล้วครับ เริ่มลงจากรถ <laughs> บางคนก็บ่ทันได้ลงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย วัดบ่ค่อยดีพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หม่องนี้เป็นเวทีกันไปนี่ครับ ตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องครับ เอาอัปเดตสถานการณ์ครับ ให้เอฟซีป๋าโก้ได้รับทราบ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าบ้านนาเยียครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ รายงานสถานการณ์ครับ สวัสดีครับ